อ่างกี่คำสองคำอ่ะ
สองคำอ่างต้นสองคำ
อืมอ่างต้น
สามกุ โอ้สู้แล้วอ่ะ อ่านี่นะครับนกฝึกคุณตาเอียดตัวผ้าส้มนี่สามกุกห้อย สามเยอะกว่าสองนะพี่น้อย
ใช่ใช่สามเยอะกว่าสอง
มีอ่างสองคำนะครับ อ่างสองคำ ตัวนั้นหลิวเฟือง
หลิวเฟืองครับเสียงกลาง
หลิวเฟืองเสียงกลางเพราะๆเลย
เสียงเสียงกลางกลม
<laughs> เอามาจดฟังกัน นะ
ลงได้สามมันคู่นะยืน
อ่าครับจะกลับแล้ว พอดี เอานกคุณตาจดกัน <laughs> ตัวนี้สามกุก ห้อย สามเยอะกว่าสองอ่ะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่สามก็เต็มไปแหละนานๆจะมีหยอดสองมา
นะครับ อ่ามีอ่างสองคำมี อ่าตัวนี้ริวต้นเนาะ
หลิวต้น
เสียงกลางนะครับ
เสียงกลาง
อุ้ยดูลายดูลายตัวนี้คุณตาว่าจะแบ่งอยู่เนาะตาเนาะ ไม่อยากแบ่งนะ ผมมาแล้วต้องแบ่ง
ใช่
ดูหางครับ
ไม่พลาด
นกตัวนี้จะร่วมเกือบสองปีแล้วไม่ตาถึงไหม ไม่มีเวลาฝึก
เออไม่มีเวลา
มีเวลาแต่ไม่ฝึก
ใช่
เล่นแต่นกเก่า <laughs> นี่ครับโอ้สนับปีก นกโทนแดงนะตาเนาะ
แดงขนาดปีกทียิบไปนะ
ยิบแตกงามหน่อยนึง
แตกงาม แตกงามเห็นเลย
ริวต้นริวต้น เสียงกลางครับเพาะๆเลยคารมมีไหมตาตัวเนี้ย
หมี
มีขัดมีหนุนครบ
อืม
สายภูเขา เฉลยพวกไอ้อ่างไอ้องค์บากที่ผมเอาแล้วละมั้ง
นั่นแหละ
นี่นี่นะครับโอ้ดูครับ เป็นสไปเดอร์แมนนะครับเกาะกงแล้วกงมันใหญ่
คงยังไม่ใหญ่
<laughs> ตัวนี้คุณตาห่อไว้เป็นแหนมเลย สามกุกอะ <laughs> เออ
โอ้ไว้จนนั้นแล้วอ่ะ
ขึ้นนี่สามเลยนะครับนานๆจะสองนี่มีประมาณห้าเปอร์เซ็นต์ไปผมตีไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับนิดเดียวจริงๆน่าจะมีขึ้นอ่ะ
ใช่แต่เสียงเป็นนกเสียงเล็กเนาะ
ครับเสียงเล็ก
เล็กไปหากลางมันก็พอฟังอยู่เสียงน่ะ แต่ลาย นี่ครับ แน่น อืมนกนิ่งแล้วนะครับสามกุกนะครับ กำลังขึ้นนะตาเนาะนกคู่นี้
กำลังขึ้นแล้วที่ว่า
<laughs> เพราะว่าผมเอามาจดกับพี่น้อย คู่กัน โอ้ยตัวนี้
มันใส่กันเข้าเข้า
<laughs>
ยายว่าแค่สามกุกวันนี้เอาจัง
อ่ายายนั่งเฝ้าให้เลยนะ
นอนอยู่หัวนอนอยู่เนาะ
อืม นี่นะครับโอ้สวย เสื้อหลังดีนะครับเสื้อเกาะดีตัวนี้
อืมมีเสื้อเกาะ
<laughs> เสื้อเกาะดีจัง เอาใครสนใจนกฝึกนะครับ นี่นะครับ อู้ลายคอแตกดีนะพี่น้อยตัวเนี้ย
หลายดีว่ะ
อืม
อืม
นี่ครับปีกกระชิดดี นกโทนนี้นะครับไม่พลาดนกคุณตาเอียดเอาไปนี่ เอฟ ซี บอกว่าผ่าน เพราะว่าเอาไปก็ฝึกได้เลยเพราะว่าอายุดีแล้ว
ผ่านไหม ใช่นี่ดู
เพราะว่าถ้าไม่ดีก็ไม่คัดไว้เนาะตาเนาะ
เออเออใช่
อืมนี่ครับสามกุกใครอยากได้นกมงคลนะครับ แต่สามไม่เต็มเนาะแต่เกือบเต็ม <laughs> ห้าเปอร์เซ็นต์ มีสอง
แต่แต่ขึ้นสามนี้ไม่มีห้อยนะ
แต่มันขึ้นคำแรกสามเลยเนาะที่เราฟังกันอยู่นั้น
สามเต็มเปี้ยเลย
แล้วมันก็จะไปสองไปไปหรือมันยังขึ้นไม่เต็มที่
ใช่
ผมว่ามันนกมันยังขึ้นไม่เต็มที่
สองนี้จะน้อยจึงจะได้ยินนะ
อืมนี่แหละครับโอ้นานๆเจอนกสาม
ขึ้นสามเต็มไม่ไม่มีก๊อกมีก็
สามเต็มมันหายากนะครับพี่น้อง นี่ครับดูครับลาย ห่อไว้อย่างดีห่อไว้เป็นแหนม <laughs> พี่น้อง แค่ผ้าก็หนักแล้ว <laughs> นี่ครับนิ่งนะนกเอาท่านใดสนใจนะครับ อ่านี่นะครับตัวนี้นกฝึกต่อ อายุจะร่วมจะสองปีครับเอาไปใส่พะเนียดก็ฝึกได้เลยเนาะนกไข่ขน
ได้เลยเนี่ยฝึก
ดูแข้งไงมันเป็นนกอายุมาไง
เออ ใช่นกอายุ
ฝึกได้เลย
ดูแข้ง
นี่ครับสวยมากนะครับตัวนี้
นกมันอายุแล้ว
ตัวใหญ่ด้วย ตัวนกทรงปีกล้วยครับ อ่าท่านใดสนใจมาก็ต้องเอาไปให้คุ้มครับเอาไป ให้ เอฟ ซี ไปฝึกกันเอาเนาะตาเนาะ
อืม
ตายังอยู่ตัวนี้อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นอยู่ <laughs> นกเยอะดูนกคุณตาเป็นโกดังครับ นี่ครับก็
อีหลังนั้นบ้านจะบินนะถ้าลมมา
เอ้ยลัง ลังนั้นบ้านจะบิน <laughs> มันเยอะเกิน
เดี๋ยวก็เอางูลงมาไว้
เฮ้ยตามันตีตะไลทีนึงนี่หลังคาปึงเลยเนาะ <laughs>
เรือนข้างๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหลังเดี๋ยวจะไปบุกศาลาคุณตาอีกครับ
อืม
อันนี้เอาแค่ต้นทางก่อน นี่นะครับอุ้ยลาย อย่างก็วาดเอานะครับบางท่านบอก
อืม
<laughs> นกสายนี้ ลายสนามปีกไม่เหมือน ที่อื่นนะครับมันจะเนียบผมก็ไม่รู้นะครับ เอฟ ซี บอกมา
จริงๆเนี่ยนะจับดูตัวไหนเนี่ยมันนกบ้านเราเนี่ย
อ่า ครับเนาะลายจะ
เออ
โอเคพอดูได้เนาะ ไม่ถือว่าขี้ร้าย
ลายสวย
ลายมันแน่นแล้วมัน
น้อยตัวที่จะ
แน่นแล้วมันถี่นะ
มันชัด
ห่าง
แน่นถี่ชัดนะครับ
ชัดถี่เลยนะ ถี่ ไปถี่
ครับนี่ครับ นกบางพื้นที่นี่ลายมันจะห่างๆ
ห่าง
ห่าง
เรียบๆปกติเลยเนาะ
มันไม่ยัดอย่างนี้
เออมันไม่ยัดตาว่า <laughs> นี่อันนี้ก็คัดไว้ไม่ดีก็ไม่เอาไว้เหมือนเดิมนะตาเนาะ
ได้
ไม่ดีปล่อยหมดละ
ไม่ดีปล่อยตั้งแต่เป็นเฉลยแล้ว
โอ้แมวเลี้ยงไว้แล้ว
โอ้นกหูบางๆนะครับตัวนี้เป็นต่อกิ่งแน่นอน ขนหนวดแมวเต็มคอ มีไหม มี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 ครับ เห็นแล้วนี่ตัวนี้สามกุกอ้าวสามกุกกระลิวเฟืองสามกุกไม่เต็มนะครับ สามกุกเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีอ่างสองคำเนาะ
อ่าประมาณสองคำ
สองคำเพราะว่าได้ยินแล้ว ต้องเอาไปฟิตขึ้นขึ้นดีๆครับตามีแต่ข้าวเปลือกนะครับกระดิน ดินดำตาทำเองเนาะ
ทำเอง
ทำเองนะครับมีแค่นี้ถ้าอัดอัดมิดเลดนี่เรียบร้อย
ถ้าอัดมิเลตพอเขาฟางแดงพวกนั้น ใช่
พอผมเอานกตาไปนี่อัดมิดเลดนี่ขึ้นทุกตัว
ขึ้นแน่
<laughs> อ้าวไม่ต้องกลัวครับอ่ะคลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับนู่นครับดูหางเนียบเลยครับ ตั้งแล้วนิ่ง สวยสวยมาก ตัวนี้ถ้าไม่มี เอฟ ซี เอาผมก็จะเก็บไว้อยู่ตา
ใหญ่นะเห็นไหม
<laughs> ไม่รู้ละตัวไหนอยู่ก็จะเก็บไว้หมดแล้วครับ
ไอ้โจโฉไปแป๊บเดียวกลิบแล้วโอ้โหเชื่อนกอ่ะ
เพราะว่า เก็บแล้ว <laughs> นี่ครับ
ยอดอ่ะ สามเปี้ยเลยนะ
ครับผม
เนี่ยหนูไปเลี้ยงไม่กี่วันแล้วนะเนี่ยถ้า
ครับ
อัดหัวอาหารเนี่ย
ใช่ครับของผมอัดมิลเลต
ลงป้องปงเลยเนี่ย
ครับ นะเอฟ
ลองเยอะ
ซี ได้ไปก็คุณตาบอกอัดมิลเลตกันเรียบร้อยขึ้นแป๊บเดียวแล้วครับ นกผมไปที่นี่ผมอัดแต่มิลเลตแล้วครับ เพราะว่าตาเลี้ยงขึ้นเข้าเปลือกได้แล้วก็คือโอเคเนาะ
ใช่
อืม
ให้ขึ้นเข้าเปลือกให้ได้เนาะตาเนาะนกอ่ะแล้วมันจะเล่นอึดถ้าเป็นต่อนะครับ
ใช่
นี่อ่าสามกูก เกือบเต็มนะครับ แต่ขึ้นในสามเลยนะครับ มันจะมีสองกลางๆอะครับ เกมมา มันยังไม่เต็มที่ดี
ใช่
อ่ารับประกันครับ เพราะว่าผมฟังแล้ว อืมนี่นะครับ อุ้ยตัวนี้นิ่งดีจัง
มันตอกไอ้ของไอ้ที่น้อยโอ้โหเนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
<laughs> ไอ้ไอ้นี่เล่นกับนกต่อทั้งวันเลยนะตา
เนี่ย
<laughs> แต่ไม่ได้ฝึก ตาเล่นแต่นกเก่า คุณตาเอียดก็ว่าหมานอยู่นะครับ คุณตาเอียดออกได้สองเลยเนาะ
ได้สอง
เออ
ไปตั้งเป็น
<laughs> พี่น้อยไม่ได้
ไม่ได้นกไม่โดดเลย
อายตาเลยเนาะว่าจะ
ไม่ได้แต้มเลย
เออ อายตาเลย
เข้าก่อนเขาเนี่ยไม่โดดนกอื้อหือ
อืม คุณตาล่ำสองเลย
สองเลย
อืม กี่วันแล้วนะ
อาทิตย์นึงแล้ว
อาทิตย์หนึ่งเนาะออกไปนานๆออกไปก็หมานอยู่
ได้นกสวยมันซะด้วยเลยเนี่ยในการชอบใจจัง
อ่า <laughs> ชอบใจด้วยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้เลี้ยงขึ้นขึ้นไว้แบ่ง เอฟซี
ใช่
เนาะตาเนาะนกสวยๆ
ขึ้น
นกเสียงใหญ่ด้วยนะแกว่าแกได้
นกสีนั้นหายากนะไม่ใช่หาได้ง่ายนะ
เออ อ่า นี่นะครับ ผมไปดูแล้วสวย
แกมแดงชมพูอ่ะ
ใช่ครับ
สีนั้นหายากนก
นี่ครับ นกสีนี้ สีสวยครับ นิ่งแล้วนะครับ นกไม่มีหางหักเลย อ่ะครับ ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้
เวลามันเล่ลมอ่ะมันจะบิน
อ่ะ โอ
เนี่ยพ้วกเนี้ยหางมันถึงเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
อ๋อมันปกติแล้วสายภูเขาตา
เออ
ไปใส่พะเนียดหางก็ต้องหักอยู่แล้วครับ ถ้าพะเนียดน้อยนะครับ เนี่ยเราปีกชิดดีจังเนาะพี่น้อยเนาะตอนนี้เสื้อเกาะดีลายสวย
อืมละ
นะครับ ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้เอา ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้อ่ะสำหรับวันนี้ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับคุณตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่น้อยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับใส่กรงขันเลยนะครับ นกคุณตาเอียดสามกุกครับ ขึ้นกันสามเต็มเลย
ปลาจาก ในตลาดมาเหมือนกันนะ ได้อะไรกิน มาจากตลาดเตี้ย ได้แนวกินพอละ